พี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็อยู่บ้านอาจารย์แซมครับพี่น้อง เป้าหมายมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็สิมาตามตัวเลขนำอาจารย์แซมให้ FC หรือพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ เฮาก็มารอลุ้นหรือรอเอาด้วยกันครับพี่น้อง ว่าเพิ่นสิปล่อยมื้อนี้เนาะ ผมเองบ่าวสิงคานก็เลยมาตามให้ครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันครับพี่น้อง มื้อนี้อาจารย์แซมสิปล่อยตัวใดเนาะ เพิ่นถือไปถือมาเป็นซองครับพี่น้องเนาะ เป็นซอง ตัวเลขเฮ็ดไว้เรียบร้อย อยู่ในซองครับพี่น้อง รอเปิดพร้อมกัน รอเปิดพร้อมกัน ให้เบิ่งพร้อมกันครับพี่น้อง ก็รอครับพี่น้อง รอเอาด้วยกันเนาะ มื้อนี้กับบ่าวสิงคานครับพี่น้องครับ ใกล้สิได้เวลาเด้อพี่น้อง อ๋อ รอครับพี่น้อง
ขอพ่อแล้วก็มาขออาจารย์ ต้องจุดธูปก่อน ใครที่มาแล้วต้องจุดธูปก่อนนะ จุดธูปเก้าดอก ถ้าใครจะบนให้จุด 39 ดอก ที่บ้านอาจารย์นะ เสียงชัดเจนเนาะ
ตั้งแต่สมัย พ.ศ. 1
ใครเข้ามาแล้ว ไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจกับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะ ส่งต่อให้คนอื่นเห็นเหมือนกับเราเห็น วันนี้สดๆ หน้าบ้านอาจารย์แซมเรา เด็กเข้ามากราบ จุดธูปขอพรหน้าองค์พระพิฆเนศเพื่อขอพรขอโชค
รับชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างนะครับผม ก็คอมเมนต์บอกไว้เด้อ จะได้เช็คดูว่า FC ของสัตว์นี่อยู่ที่ไหนบ้างเลยนะครับผู้ชม เราชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนเอ่ยนะครับผม ไหนกันเอ่ย ภาพเสียงชัดหรือเปล่าเนาะ นะครับ สวัสดีพี่การนะครับ สวัสดีนะครับผม ขอบคุณนะครับผมทุกท่านที่เข้ารับชมตอนนี้นะครับผม หลายท่านเลย คุณนพพลนะครับผม นภาเรียวรัตน์นะครับผม นายคุ้มสุวรรณ เทียนกีฬาบัว บุญส่งหรือเปล่าเนาะ บุญชูนะครับ บุญชูนะครับผม แล้วก็จุฑามาศ ยืนมะเริงนะครับผม บนนาจงอนุรักษ์นะครับผม ยืนจงรักษ์ ชัดเจนครับ รอ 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 ที่นิมนต์ที่นะครับผม ดู สวัสดีนะครับผม
อุ้ยน้ำ
ชัดเจนชัดเจนโอเค ภาพไม่ชัดอยู่อยุธยา ที่พัดอยู่หรือว่าภาพไม่ค่อยชัดอยู่อยุธยานะครับผม บรรยากาศสดๆเลยผมตอนนี้ผมที่
สดๆหน้าบ้านอาจารย์แซม
สำนักอาจารย์แซมนะครับผม
ตอนนี้
รอตัวเลขนะครับผม
ท่าน อาจารย์แซมมาจุดธูปขอโชค
เลขจะจุดธูปก่อนเท่านั้น เพราะถ้าจุดธูปปุ๊บแล้วค่อยเปิดซอง
อืม
ว่ามันจะตรงกันไหม มันจะตรงกันไหมอันนี้
อืม
คือรัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์ให้เด่น5 อันนี้คือไม่มีการสับขาหลอก
ครับผม ครับผม
จะไม่มีการสับขาหลอกเหมือนที่ผ่านมา
ครับผม
รัฐบาลไทยงวดนี้มี5แน่นอนหวยสัญจรรัฐบาลไทยจังหวัดสงขลาเด่น5มี5แน่นอน
ครับผม ครับผม
5มาแน่นอน1,000,000%อาจารย์บอกได้แค่นี้
1,000,000%เลยนะครับผม
5ถ้า5มา5จะอยู่หลักสิบ
ครับผม
แล้วก็เด่นบนด้วย นะ เด่นบน เดี๋ยวอาจารย์จะจุดธูปขอเสด็จพ่อก่อน แล้วก็ขอเสด็จพ่อแล้วก็เดี๋ยวพอสองเสด็จพ่อปุ๊บ อาจารย์ก็จะได้มา
ลำดับต่อไป โอเคเรารับชมตาม
ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพิเศษนิดหนึ่งนะครับอาจารย์จะพูดนะครับ จุดธูปเสียงทายด้วยเนาะนะครับเพื่อนำเลขธูปเสียงทาย ว่าจะได้ตรงกับเลขที่อาจารย์จะ ให้วันนี้ไหมนะครับ ก็ อาจารย์มาแล้วนะครับให้งวดนี้วันที่1 มีนา วิ่ง5วิ่ง5แล้วก็บอกว่า5มาหลักสิบด้วยเน้นบน ครับเสียงเป็นยังไงเนี่ยเนาะครับท่านผู้ชมแจ้งแอดน้ำแน่เด้อครับผม
อันนี้จะเริ่มเสี่ยงทายธูปแล้วนะ
ครับผม
ธูปจะมีทั้งหมด3ดอกตอนนี้อาจารย์จะเริ่มเสี่ยงทายแล้วก็ขอบารมีองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็ขอบารมีท่านปู่ชีวกโกมารภัจว่าหวยงวดนี้ ข้าพเจ้าจะเขียนในซอง แล้วก็ซึ่งจะให้เป็นโชคลาภของลูกศิษย์ลูกหาที่มาในวันที่1 มีนาคม 2567 เลขตัวไหนขอให้เลขธูปนั้นตกลงมา ดังสมใจหมาย ลูกขออธิษฐานตั้งจิตไว้มั่น ถ้าหากว่างวดนี้มีบุญและบารมีที่ยังเหลืออยู่ก็ขอให้ธูปที่ตกลงมานั้นดังใจหมาย ทุก อาจารย์จะ ได้แล้วนะ
อ๋อได้แล้วนะครับผม
ได้แล้วนะ
ได้แล้ว
ตัวที่ตกลงมาใช่ไหมจ๊ะ
ตัวที่ตกลงมา
ตัวที่ตกลงมา
อันนี้ได้แล้วเนาะ
ค่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวก็จะไปจุดตรงนั้นให้เห็นพร้อมกัน
ด้านหน้านะ
แต่เลขธูปนี้อาจารย์จะจุดก่อน
ครับผม
เลขธูปนี้อาจารย์จะจุดก่อน จะจุดแล้วก็หวยซองเปิดทีหลังแต่เรามาลุ้นกันว่าธูปที่อาจารย์จุดนั้นจะได้เลขอะไรแต่งวดนี้อาจารย์จะบอกเลยว่ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1 มีนาคมอันนี้ของจริงแล้วนะ
ครับผม
ไม่มีสับขาหลอกนะ
ครับผม
ห้า
ไม่เนาะ
ห้า
ห้าห้า
ไม่มีเขียนเลย
ห้าครับผม
5นะ
ห้าครับ
ครับผม
อันนี้ของจริงปล่อยวันนี้แล้วนะคือเลข5นะพร้อมกันทั่วประเทศไทย
ครับผม ครับผม
เล่นอะไรก็ได้ขอให้มี5ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5 งวดนี้
FC ครับผม
แล้วก็ตัวทีเด็ดจะอยู่ในซองอาจารย์จะเปิดพร้อมกันทั่วประเทศไทย
ครับผม
ประมาณเวลาไม่เกิน 11 โมง
ครับผม
ช้าเร็วกว่านั้นก็ไม่เป็นไร
ไม่เกิน11 โมงตอนนี้
รัฐบาลไทยงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5
ครับผม
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้า
ขอให้มี 5 อันนี้5แน่นอน
ห้านะครับ
1,000,000%
ครับผม
มี5แน่นอนงวดนี้
ครับผม
สัญจรเพราะว่าอาจารย์เคยบอกหวยสัญจรไปงวดนั้น รู้สึกว่าจะเป็น652มั้ง652 มันออก652
ครับผม ครับผม
ซึ่งไปตรงกันกับเลขของ แต่ก่อนที่ใครจับลูก อะไร จับลูกที่อยู่
บอล
ฟุตบอล
ลูกบอล
อยู่ศาลอะไร
งานนี่
เมียนี่ เราได้52แต่อาจารย์ได้3ตัวเลย
ครับผม
652งวดนั้น สัญจรอาจารย์ก็เคยได้ให้ถูกมาแล้วหลายงวด รัฐบาลไทยงวดนี้จำอาจารย์ให้ขึ้นใจนะของจริงเลยนะไม่มีเล่นนะว่า
ของจริงเลย
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5หลักสิบ
ครับผม
5 หลักสิบ
เน้นด้วย 5 หลักสิบ
ห้าหลักสิบนะครับผม
หลักสิบ
5 อยู่หลักสิบ
อาจารย์ บอกแล้วผมห้าอยู่หลักสิบนะครับผม
นะ 5จะอยู่หลักสิบไม่แน่ก็ไม่ไปไหนหลักสิบหลักหน่วยนี่แหละสองหน่วย
หลัก ครับ
5หลักสิบและหลักหน่วยแต่มี5แน่นอน 1,000,000%
ครับผม1,000,000%นะ
เน้นบนใช่ไหมครับอาจารย์
อ่ะ
5 ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง
อาจารย์ แล้วก็เลขธูปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้เลขอะไรแล้วก็จุดก่อนแล้วที่จะเปิดซอง
ครับ ครับ
เพราะเมื่อคืนเนี่ย
เลขซองอาจารย์เลขสมาธิ
อาจารย์นั่งสมาธิแล้วก็รวบรวมเลขซองไว้อาจารย์ได้นอนประมาณตี 3
ครับผม
เห็นไหมเมื่อเช้าตื่นสายนิดหน่อย
ครับผม
นอนประมาณตี 3เลขซองรวบรวมแต่งวดนี้มั่นใจมาก มั่นใจที่สุดเลยมั่นใจ
ครับ
มันแบบเหมือนกับว่า ในใจของอาจารย์นี่มั่นใจมากเหมือน
ครับผม
คือ 1,000,000% เลยก็ว่าได้
1,000,000%เลยนะครับ FC นะครับอาจารย์มั่นใจ1,000,000% นะครับผม
มีว่ามี 5เดี๋ยวเราไปดูเลขคู่กัน
อาจารย์ทำเลขด้วยกันนะครับผม
อาจจะตามอาจารย์ไปนะ
เจอว่าหวยที่จุดไปนี้ตรงกัน
รอจ้าน่ารักที่ว่า
ก็แสดงว่า
101สวัสดีครับ
มีผัวขายผัว งวดนี้มีเมียขายเมีย ใครไม่มีผัว ก็ไปขายอย่างอื่น อยู่ตรงนี้อาจารย์จะปักให้ดู ดูเป็นเพียงแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชม นะ นี่มาจากไหนกันบ้างลูก เพื่อพร้อมหรือยัง พร้อมยัง
พร้อมนะครับ
สดหรือยัง สดแล้วใช่ไหม
ครับ
พร้อมกันทั่วประเทศไทยแล้วใช่ไหม ไม่ได้รอใครใช่ไหม
ไม่รอ
ฮะ
ไม่ได้รอ
รอไหม
ก็กำหนดที่เขานัดอาจารย์ไว้10 โมงไม่เกิน 10:30
ไม่เกิน 10:30 ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ 48 ครับนาฬิกาผมนะ
เหลือ ที่โกซีทีวีที่มังกรเดินทาง ก็น่าจะพอดีมั้งประมาณ5 โมงแกก็จะถึงแล้ว ครับผมก็
ตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ก็ออกมากันแล้วครับ
ออกมายัง
ครับผม
ก็เดี๋ยวเสื้อขาวทำไม รู้สึกว่าเสือจะน้อยไปนะ เดี๋ยวหนูเอาเสือไป อันนี้492นะ ได้มาจากไหน492ซื้ออะไรได้มาจากไหน
92ลูกแดงๆนะ 2 ตัว
2 ตัว 92
2 ตัว 92
เลขตรงกับต้นโพเงินล้านนะ ต้นโพเงินล้านลงหวยเมื่อคืนได้ 92 กับ 83 กับ 38 ซื้อแบบไม่ต้องกลับเลย เห็นเขาว่าอย่างนี้แต่อาจารย์ก็จะมาบอกว่าในส่วนของร่างทรงที่เขามาทรงเมื่อคืนอาจารย์เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องร่างทรง ต้องบอกไว้ก่อน เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องร่างทรงแต่ว่าเมื่อคืนนี้ไปจุดธูป ไปบอกเจ้าที่เจ้าทางให้กับร่างทรงว่าจะมี คนมาทำพิธีอยู่ที่นี่ แต่อาจารย์เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องของร่างทรงเท่าไหร่ ก็เลยเมื่อคืนก็เลยเรียกให้ไปจุดธูปเนาะคุณทรัพย์
อาจารย์ไกลเกือบเป็นร่างทรงเหมือนกัน
030 เลขอะไรจะจุดได้แค่030 03 30
030นะครับอาจารย์ 030นะผมได้ทูบ
9 กลับหัว036 603 อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นเลขศูนย์ ก็ถ้าเลขศูนย์ก็นี้มันจะได้เลข 0330เนาะ เลขทูป เลขทูปนี่ได้92กับ30
92
92กับ
30 สามตัวจะ030
สามตัว030 สองตัว92
ไม่ตรงกันกับเลขในซอง
ไม่ตรงไหมอาจารย์
ไม่ตรงกัน
อ๋อนี่ไง
ความคิดเห็นไม่ตรงกัน
มาแล้วมาแล้ว
การพนันเป็น
030กับ
โชว์ตรงนี้ด้วยครับหน้ากล้องด้วยนะครับ
มันอยู่ ลงเยอะ
โอเคนะครับมันชัดเจนครับโอเคครับประมาณนี้นะครับอ่ะ030โอเคครับต้องขอบคุณ
030
030กับอะไรนะ วนนะครับอ่ะ
030
030แล้วก็92นะครับผม030แล้วก็92นะครับเป็นเลขธูปเสี่ยงทายว่าจะตรงกับเลขซองเงินล้านไหม สรุปแล้ว
030เด้อพี่น้องเลขธูปแล้วก็92ครับ030 92เลขธูปอาจารย์แซมจุดครับพี่น้องเนาะ บ่ได้เกี่ยวกับเลขซองเด้อพี่น้อง
แล้วเราต้องรอเลขในซองอย่างเดียว
ก็ต้องเลือกเอาครับพี่น้องแล้วก็รอเลขในซองเนาะ รอเลขในซองอย่างน้อยครับพี่น้องเลขถูกบอกไปแล้วนะ030 92ครับ รอเลขในซองครับพี่น้อง อาจารย์ให้เด่นหาเด้อพี่น้อง ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีห้า ครับพี่น้องมื้อนี้ครับ มื้อนี้ผมเองบาสุขันกับมีคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเขาคือเดิมเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้องครับ ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องครับ เลขถูกเด้อพี่น้องเขาก็รอเลขซองในกันครับเมื่อกี้เป็นเลขถูกเนาะ เป็นเลขทูบครับ เขาก็รอเลขซองเลยครับพี่น้องเนาะว่าสิตัวใดเนาะ
มีทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร ไม่ยอมขาย เสร็จแล้วเรายกพานขึ้นน้อมนมัสการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะติทันทาตันติเกยังมุนิวัจนังจตาโวมิสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมมทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมมทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมมทันตา ผู้ดูแลพิธี เดินเก็บดอกไม้ธูปเทียนแล้วเอาแต่ดอกไม้กับ
การกดสับเป็นบุญ การกดแชร์พื้นที่เดียว
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะทุกสัพพะโสกสัพพะโลกสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรวันใจเยดับหายด้วยสัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรอย่าได้เข้ากายเงินทองไหลมาเทมานะมาวิหาร นักชานีติตินักชานีสีวลีจะมหาลาโภลาภังมัตวันตุมามาเพ็งเพ็งพาพาหาหาเลอเลอนะโมพุทธายะอิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาตินะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอ จากวันนี้เป็นต้นไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ905
905พี่น้อง 905
905 ได้ยินจากเสียงนะครับ
905
905เลขสองหรือเปล่าครับ อาจารย์เน้นอีกครั้งหนึ่งเสียงสวรรค์ดังแค่ครั้งเดียว905
905นะครับ
905 4 เน้นๆต้องดูในซองนะครับ
สามตัว905เด้อพี่น้อง 905
905
สุขังพุทธปิติโส วิเศษเสอิเสเสพุทธกัมเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิการเงินการงานเงินทองไหลมานัชาดีติ สมหาลาโภภาวังพระวันตุติเทวตาเงินทองไหลมาเทมานะโมพุทธายะ สิทธิสิทธิพุทธประสิทธิ์ธรรมประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ร่ำรวยเงินทองประสิทธิ์เมมีนะโมพุทธประสิทธิ์ประสิทธิ์มหาประสิทธิ์โตเมธา
อาจารย์บอกว่า5อยู่แล้ว
เอหิโมพุทธยะอิติปิโส วิเศ เอาตัวเลขนี้ออกมาให้ทุกคนได้เห็น ปรากฏว่าเลขที่อาจารย์เห็นในงวดนี้ที่จะออกสัญจรในวันที่1เดี๋ยวปรับให้โค้งก่อน เลขที่อาจารย์เห็น ที่จะออกงวดวันที่1 มีนาคม 2567 เลขที่จะออกในวันนี้ ก็คือ ไม่ใช่ เวลา
อันนั้นแอนแล้วนะครับ
อาจารย์จะดูสบาย นะ พร้อมกันทั่วประเทศไทย เห็นแล้วใช่ไหม
การยืนเลยครับ
เห็นแต่เด่น5ครับอาจารย์
งวดวันที่1 มีนาคม 2567 เลขที่เด่นที่สุด ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี5 5บน5จะอยู่หลัก10 5อยู่หลัก10 56หรือไม่56หรือไม่ ประเทศไทยว่างวดนี้มีอะไร
58
เลขที่เด่นงวดนี้ก็คือ905 805 605มี5แน่นอน ใครที่มีมือถือถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เลย งวดนี้ชัยมงคลเกิดขึ้นให้ลูกศิษย์ลูกหาของข้าพเจ้าของคนนี้ที่มาวันนี้ขอให้มีโชคลาภร่ำรวยทุกคนเงินทองมาดี เลขที่อาจารย์มั่นใจที่สุดเลยงวดนี้จะมีอยู่3หาง ที่อาจารย์มั่นใจมากก็คือจะมี58 50และก็56งวดนี้มี58 50 56ที่มั่นใจมาก งวดนี้มั่นใจที่สุดเลขของอาจารย์แซมซองเงินล้านก็คือ58 50 56 3ตัวได้แก่905 805แล้วก็605งวดนี้รวยอย่างเดียว
85 86
ถ่ายไว้เลยงวดนี้รัฐบาลไทย เล่นอะไรก็ได้ขอให้มี5 5บน5หลัก10 805 905 605แล้วก็5058เลขที่อาจารย์มั่นใจที่สุดก็คือ50 58แล้ว3ตัวตรงที่มั่นใจที่สุดก็ได้แก่905แล้วก็805นี่คือเลขที่มั่นใจที่สุด
805 605
มีผัวขายผัว ฮะ ขายผัว เปอร์เซ็นต์
มี5 ล้านเปอร์เซ็นต์นะพี่น้อง
เด่น 5005
5 ล้านเปอร์เซ็นต์
5885ที่ไหนไม่กลัวก็มาได้เลย ขอท้าเลยงวดนี้
5 ล้านเปอร์เซ็นต์
รัฐบาลไทยมี 5 แน่นอน เด่น 5 แน่นอนหงายลูกบอลมาปุ๊บ
แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมก็
ดีไม่ดีอาจจะมาทั้งบนและล่าง 5 ใครเห็น 6 เห็น 1 นั่นคือสับขาหลอก วันนี้ของจริงทั่วกันทั่วประเทศไทย
วันนี้ของจริงนะครับพี่น้อง
บ้านอาจารย์แซม มี 905 805 605 แล้วก็ 0550 5885 แล้วก็ 5665 7557 ซื้อให้ได้
ปล่อยของจริงก่อน 905 805 605 005
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี
5856 57
5 รูด 5 วิ่ง 5 5 มาบน 5 หลักสิบ 5 เด่นที่สุด 3 ตัวตรงได้แก่ 905 805
เบิ่งกันได้อพี่น้อง
เพราะว่าทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าอาจารย์ชอบเลข
ปล่อยรอบเดียวครับมื้อนี้ของแท้ครับ
05 มาก เพราะเลขไปตรงกับความฝันว่ารถขับรถได้ขับรถคันนี้
แคปไปครับ
ครับผมรถคันดำ
คันสีดำอีกแล้ว
อ๋อคันสีดำอีกแล้ว
ก็เลย 905
เดี๋ยวจะพาไปดูเลขทะเบียนรถอาจารย์นะครับ สักครู่นะครับผม
งวดนี้ 905 และ 8 8558 นี่ยังไม่เสียใจ 8558 5005 ยังซื้อเลย ซื้อไว้เลย